สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่น้อง2 วันวันนี้นะ ก็ผมก็ออกคลิป หลายคลิปเลยนะ เอาแบบให้เห็นกันเลยแหละว่าใครเป็นอะไรยังไง นะครับ มันปฏิเสธไม่ได้หรอกพี่คนที่เข้ามาทำคอนเทนต์ลุงพลน่ะ ร้อยทั้งร้อยอ่ะพี่คุณอยากได้เงินทั้งนั้นแหละ เชื่อป่ะ นะครับผมก็อยากได้เงินคนที่อยู่จำปาดงตอนนี้ก็อยากได้เงิน ทำเพื่อยอดวิวทั้งนั้น และคนที่อยู่ข้างนอกก็อยากได้เงิน ทุกคนมันอยากได้เงินหมดแหละครับพี่ ไม่มีใครไม่อยากได้เงินอ่ะไม่มีใครมาทำฟรีหรอกนะครับ ออกมาจากบ้านตัวเองอ่ะไม่รู้ระหกระเหินมาจากไหน อย่างเงี้ยอย่างพี่แอนอย่างเงี้ยคนสุรินทร์น่ะ แทบคล้ายๆกับว่าจะไปตายเอาดาบหน้าเลยอย่างเงี้ยป้าท้ายบ้านอย่างเงี้ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ หลายคนอย่างเงี้ยยายสมรอย่างเงี้ยเคยอยู่บ้านป่ะ แม่จันหอมอย่างเงี้ยมาจากเชียงรายเนี่ย ทุกคนก็อยากมา สร้างตัวตนสร้างรายได้แล้วก็มาทำในสิ่งที่ตัวเองรักทั้งนั้น ถูกไหม ผมพูดผิดตรงไหนอะ ทุกคนอยากมีรายได้หมดแหละแต่ มันแตกต่างกันต้องมองอย่างนี้ครับว่าระหว่างพวกคุณกับพวกเราน่ะมันคนละชั้น นะครับพวกเราหากินอยู่บนความถูกต้อง ต้องใช้คำว่าหากินนะพวกเราก็หากินทำมาหากินเหมือนกัน นะทุกคนทำมาหากินเหมือนกัน นะครับ พวกเราหากินบนความถูกต้อง นะครับไม่ได้เอาถูกใจ FC พวกคุณบางคนนะ พวกคุณหากินบนความไม่ถูกต้อง เอาถ้าพวกคุณหากินบนความถูกต้อง FC วัด FC เลยจากระดับน้ำตาชั่งก็ได้นะ FC ใครเยอะกว่ากัน นะ FC ลุงพลทำไมเยอะกว่าเยอะกว่าเยอะเลยแหละ นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เลย นะครับความแตกต่าง แต่สังเกตไหมว่า คนที่เข้าไปดูพวกคุณตอนเวลาไลฟ์สดทำไมถึงมีเยอะ ประมาณ 1,000 2,000 หารู้ไหมว่า FC เหล่านั้นคือ FC ลุงพล นะครับ FC ลุงพลเขาแฝงตัวเข้าไปดูว่าคุณน่ะจะพูดอะไร เอาสังเกตง่ายๆการกดไลค์กดแชร์แต่ละครั้งเนี่ย นะครับ อย่างช่องผมเนี่ย ไลฟ์สดคนอาจจะดูน้อย แต่ยอดไลค์เนี่ยมันขึ้นแซงยอดวิวเสมอ สมมติว่าคนดู50คนแต่ยอดไลค์บางทีมันปาไป 200-300 นั่นก็หมายความว่า พี่ๆนะครับที่เขาอยากกดไลค์ให้ก็คือเขาเป็น แฟนคลับลุงพลป้าแตนน่ะ เขาเข้ามากดไลค์ให้แล้วเขาก็ออกไป นะครับเขาก็ออกไป เพราะนั่นคือสิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงการให้กำลังใจกัน เห็นไหมแตกต่างไหมว่า คนที่อยู่กับลุงพลจริงๆ กับคนที่เสาะแสวงหา ผลประโยชน์เสาะแสวงหา อะไรต่างๆพวกนี้ ที่ไม่ได้มีความจริงใจกับลุงเนี่ย เห็นถึงความแตกต่างไหม นะครับ เห็นถึงความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นไหมว่า ทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันเยอะมากมายขนาดนี้ นะครับ บางคนก็บอกว่าไลฟ์สดด่าเขาเปล่าเปล่าเปล่านี่ยอดจะเยอะ ไม่จริงอ่ะ พี่ดูช่องเมเดย์ดิพี่เมเดย์อ่ะ พี่หนึ่งกับพี่เมเดย์อ่ะ ไม่เห็นเขาไลฟ์สดเลย <laughs> แต่ทำไมยอดวิวเขาสม่ำเสมออ่ะเยอะ นะครับหลักๆก็ 50,000 นะ <laughs> คิดว่านะโดยเฉลี่ย ไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ความจริงใจมันอยู่ที่ คอนเทนต์ หลักการถ่ายภาพด้วยนะครับการบรรยายด้วยเกี่ยวหมดแหละ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าการฟาดฟันอย่างเดียวอย่างที่พวกคุณทำเนี่ย ที่คุณด่าลุงกับป้าเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ยมันจะสำเร็จ มันจะทำให้ อะไร ทำให้คนเหล่านั้นมาติดตามพวกคุณอ่ะ ไม่ สังเกตไหมยอดวิวยอดซับพี่คนนั้นก็ยังเท่าเดิม ไม่ไปไหน เห็นไหม แต่ยอดซับหลายๆช่องฝั่งเราขึ้นทุกวัน เอาเช่นตัวอย่างบ่าวต้นเนี่ย ห่างหายไป 3-4 เดือน โอเคยอดซับหายไปบ้าง 2-3 พันเป็นเรื่องปกติเพราะว่า เราไม่ได้ทำคลิปลุงพลและ นะครับ พี่ FC เขาบอกว่าบ่าวต้นคงจะบางคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะ ถอดซับออกไปไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันอยู่แล้วเพราะเราก็ ช่วงหนึ่งเราก็หายไป แต่สังเกตว่า ไอ้ 2-3 วันมาเนี่ย ยอดซับผมขึ้นนะ อาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับขึ้น 200-300 นะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงกำลังทำคลิปใหม่ๆอยู่เรียกว่าใหม่ๆนะเพราะว่าช่องปิดไปนาน เนี่ย พี่ๆ FC เขาก็มาสนับสนุนเขาก็มาดูให้ ไปดูกราฟหลังบ้านนะครับ ยอดผู้ชมที่กลับมาใหม่ คือกลับมาดูอีกครั้งอ่ะยอดคนเก่ากลับมาดูกราฟพุ่งขึ้นเลย นั่นก็แสดงว่า พี่ๆ FC เหล่านั้นเขาไม่ได้หายไปไหน นะครับ เขาแค่รอว่าบ่าวต้นจะขึ้นไลฟ์บ่าวต้นจะลงคลิปวันไหนเขาก็จะเข้ามาดูให้ นี่คือน้ำใจที่มันแตกต่างกันระหว่างผมกับพวกคุณ นะครับ พวกคุณอย่าคิดว่าด่าคนอื่นเขาแล้วมันจะเจ๋ง นะด่าคนอื่นเขาแล้วมันจะแน่ ด่าคนอื่นเขาแล้วจะอยู่ยงคงกระพันไม่มีหรอกครับในโลกใบนี้ครับ นะครับสักวันหนึ่งการออกมาด่าคนอื่นสุดท้ายผลกรรมมันก็จะพ่วงไปหาตัวเองทั้งนั้นเลยครับ เห็นพี่ด่างไหมพี่ใส่หน้ากากเนี่ย แทบจะ ดับไปเลย ด่าเขาเนี่ย คนดูเขาก็เบื่อ เพราะว่าอะไรหนึ่ง คนติดตามพวกคุณ FC พวกคุณก็น้อยนิดอยู่แล้ว ใช่ไหม ส่วนมากคนที่เข้าไปดูให้เป็น FC พอตอทั้งนั้นนะ อย่าลืมนะ วันหนึ่งเมื่อวันใดวันหนึ่งเขาเบื่อเขาเอื้อมละอาที่เห็นคุณด่าเป็นอาจินด่าทุกวันทุกวี่ทุกวันเขาก็เบื่อ เขาไม่อยากเข้าไปดูแล้วว่าพวกคุณด่าอะไรช่างหัวมันเถอะ ด่าก็มีเรื่องเดิมๆซ้ำๆนู่นนี่นั่นช่องกูทำไมโดนรายงานช่อง ต้องเอาชัยพลทำอย่างนั้นอย่างนี้ แบบนี้พี่กรณีแบบนี้ บางที FC เขาเบื่อเขาไม่อยากดูเขาก็ไปเอง จะโทษ FC เขาไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้มาจากการดูโฆษณาให้ ของ FC นะครับถ้าคุณไม่มี FC ตายครับ ถ้าไม่ได้สติกเกอร์ซูเปอร์สติกเกอร์แล้วยิ่งแล้วใหญ่ไปเลยนะบอกไว้ก่อน ผมอยู่มาได้ทุกวันนี้ช่องบ่าวต้น X2 ก็เพราะ บางครั้งพี่ๆเขา ให้สติกเกอร์มาก็พออยู่ได้ ได้เดือนละ 3,000 กว่าบาทพอให้ อะไรอ่ะ ให้มันออกทุกเดือนอย่างเงี้ย ก็ได้ นั่นคือน้ำใจที่พี่ๆเขามอบให้ เห็นไหม นะครับ คุณร้องขอไปเถอะถ้าร้องขอเขาไม่ให้ ยังไงเขาก็ไม่ให้ ถ้าเขาจะให้เขาให้เลย เห็นไหมเขาดูที่ความจริงใจเว้ย เรื่องพวกนี้ ผมบอกเลยนะครับการอิจฉาคนอื่นอ่ะ แล้วให้ตัวเองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านผมก็เหยียบเขาเรียกว่าเหยียบ หัวคนอื่นขึ้นไปอ่ะมันไม่ดีหรอกครับ การจะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปดังอ่ะมันไม่ดีหรอก นะครับ สุดท้ายแล้วผลเวรผลกรรมมันก็จะกลับตามมา เล่นงานตัวคุณอยู่ดีแหละ มันเป็นเรื่อง ที่มันเป็นกงกรรมกงเกวียน นะครับกงกรรมกงเกวียนให้ ทุกคนได้รู้นะครับว่า หนีอะไรก็หนีเนี่ยหนีกฎแห่งกรรมของตัวเองอ่ะไม่พ้นหรอก ทำไมด่าคนอื่นอิจฉาคนอื่นทำไม FC เขาจะไม่รู้ว่า FC เขาไม่ได้กินหญ้านะเว้ย FC เขากินข้าวกันนะ ครับมีโปรตีนจากเนื้อปลาด้วยนะ หญ้าก็ยังมีวิตามินนะ นะครับอย่าไปควายกินหญ้าก็ดีนะควายไถนาเก่งไม่เหมือนใครบางคนนะ ไถนายังไม่เป็นเลย <laughs> ถูกต้องไหมครับ โอ้ ไม่อยากจะพูด นะ เอาแค่นี้แหละพี่คลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย